สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้เราก็กลับมาพบกับทางช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเรามีวิธีการทำไข่ตุ๋นโรยหน้าด้วยไข่กุ้งและปูอัดมาฝากกันค่ะ สูตรนี้รับรองว่าเนื้อเด้งเนียนนุ่มและอร่อยมากๆค่ะ จะมีวิธีการทำและส่วนผสมเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือส่วนประกอบทั้งหมดของเราในวันนี้นะคะ ประกอบไปด้วยไข่ไก่ ไข่กุ้ง ปูอัด ต้นหอม โชยุ น้ำซุป และกระเทียมค่ะ ในวันนี้เราจะโรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวกันนะคะ ไปเริ่มต้นทำกันค่ะ ในขั้นแรกเดี๋ยวเราจะสับกระเทียมก่อน เพื่อที่เตรียมไว้ทำกระเทียมเจียวนะคะ ขั้นตอนถัดมาซอยต้นหอมค่ะ เพื่อที่จะนำไว้แต่งหน้าค่ะ ถัดมาตามด้วยหั่นปูอัดค่ะ หั่นให้ได้ชิ้นขนาดประมาณตามในคลิปเลยนะคะ และนี่ก็คือไข่ไก่ที่เราจะใช้ทำในวันนี้ค่ะ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าไข่ไก่ของเราตอนนี้อยู่ที่ สี่ร้อยมิลลิลิตร นะคะ เราจะใส่น้ำลงไป แปดร้อยมิลลิลิตร ไม่ว่าไข่จะอยู่ที่กี่ มิลลิลิตร นะคะ เราจะใส่น้ำลงไป สองเท่าค่ะ และน้ำที่เราใส่ลงไปก็คือน้ำซุป น้ำซุปนี้เราได้ปรุงและชิมให้ได้รสชาติตามที่เราชอบแล้วนะคะ ส่วนประกอบที่ใช้ปรุงในน้ำซุปก็มีโชยุ มีเกลือและรสดีค่ะ เราจะใส่ลงไป แปดร้อยมิลลิลิตร นะคะ สองเท่าของไข่ค่ะ และพอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตีไข่กันค่ะ เราจะตีเบาๆนะคะ ไม่ตีจนเขาขึ้นฟอง ค่อยๆตีค่ะ และในขั้นตอนถัดมานะคะ เดี๋ยวเราจะมากรองไข่ที่เราตีกันค่ะ เราใช้ที่กรองทั้งหมดสองชั้นนะคะ เวลากรอง กรองเบาๆ ไม่ให้ไข่เขาเกิดฟองค่ะ ที่เรากรองไข่ก่อนก็เพื่อที่จะให้ได้เนื้อไข่เขาออกมาเนียนเด้งสวยงามนะคะ และพอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ในขั้นต่อไปเดี๋ยวเราจะนำไข่ใส่ถ้วยฟอยล์เพื่อนำไปนึ่งกันค่ะถ้วยฟอยล์ในวันนี้นะคะ ทางช่องของเราใช้เบอร์ สามสามเจ็ดเก้า พี ค่ะ เรามาตักไข่ใส่ถ้วยฟอยล์กันค่ะ ตอนที่เราตักไข่ใส่ถ้วยนะคะ ให้เราตักเบาๆนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ไข่เขาเกิดฟองค่ะ เราจะเว้นจากปากถ้วยประมาณครึ่งเซนนะคะ และถ้าสมมุติว่าเราตักไข่ลงถ้วยไปแล้ว มีฟองอยู่ที่ด้านบน ก็ให้เราตักฟองออกด้วยนะคะ และพอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเราจะนำไปนึ่งกันค่ะ ในขั้นตอนการนึ่งนะคะ เราจะตั้งน้ำให้เดือดก่อน พอน้ำเดือดแล้วให้เราเบาไฟลง เราจะตุ๋นด้วยไฟเบาเป็นเวลา สิบห้า นาทีนะคะ และตอนนี้ก็ครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาเปิดดูแล้วตกแต่งหน้าไข่ตุ๋นกันค่ะ ในวันนี้เราจะตกแต่งหน้าไข่ตุ๋นด้วยปูอัดและไข่กุ้งนะคะ และเราก็จะโรยต้นหอมลงไปเล็กน้อยค่ะ ในขั้นตอนนี้ไฟต้องอ่อนๆนะคะ อ่อนมากๆเลยค่ะ และพอเราแต่งหน้าไข่ตุ๋นของเราเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเราก็จะตุ๋นต่อค่ะ ในเวลาการตุ๋นครั้งนี้เราจะตุ๋นต่ออีกประมาณ แปด นาทีนะคะ และเดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ และตอนนี้ก็ครบเวลา แปด นาทีแล้วนะคะ เราก็จะได้ไข่ตุ๋นของเราออกมาเป็นแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ เนื้อเนียนเด้ง สวยงามมากๆค่ะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับไข่ตุ๋นหน้าปูอัดไข่กุ้ง จากทางช่องขายดี Channel ของเราค่ะ ปิดท้ายถ้าใครชอบจะโรยด้วยกระเทียมเจียวก็ได้นะคะ หรือถ้าใครไม่ชอบไม่โรยก็ได้ค่ะสูตรนี้นะคะจะทำทานเองที่บ้านหรือว่าทำขายก็รับรองว่าขายดีมากๆ เป็นที่ถูกอกถูกใจทุกเพศทุกวัยลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำๆแน่นอนค่ะ ยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ